สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับก็จะพามาดูร้านปลาแม่น้ำนะครับที่ผมซื้อปลามังกรเงินไปนะ ร้านใหญ่มากๆข้างในมีแต่ปลาแม่น้ำล้วนเลยครับเพื่อนๆวันนี้จะมีปลาอะไรบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆร้านนี้ชื่อว่าร้านทองเก้านะครับใครอยากจะหาเบอร์นะลอง search ดูใน Google นะครับ
Okay.
นี่ครับปลามังกรที่ผมไปซื้อมานะครับคือตู้นี้นะตัวละ500 บาทนะครับเพื่อนๆไซส์ประมาณ9 ถึง 10 นิ้วนะครับอันนี้ รวมๆแล้วก็คือราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆ ไซส์ประมาณ4 นิ้วนี่ก็200 บาทแล้ว เพิ่มเงินอีก300ครับได้ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ก็กะว่าอยากจะเอาไปเลี้ยงรวมนะ ผมก็จัดมา1ตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆ หรือว่าใครอยากจะดูแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโออีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ ตอนลงตู้เนาะ ที่นี่ก็มีทั้งปลาแม่น้ำนะครับแล้วก็ปลาสวยงามเนาะ ปลาแม่น้ำน่าจะ 70% นะครับแล้วก็ปลาสวยงามก็อยู่ที่ 30% นะครับปลาแม่น้ำเยอะกว่านะครับร้านนี้นะ นี่ 2,300 บาทนะครับสำหรับไฮแบ็กนะครับไซส์นี้นะโอ้โห สวยๆกันเลยทีเดียว ไซส์ประมาณ7 นิ้วนะ โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น RTG อันนี้ก็เป็นมังกรเผือกนะครับตัวละ 3,500 บาทนะไซส์ประมาณ 7 ถึง 8 นิ้วนะครับ ก็เป็นมังกรอีกสายพันธุ์เลยที่เพื่อนๆนิยมเลี้ยงกันนะครับ ก็มีปลาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์การเลี้ยงปลานะครับ ขายด้วยนะครับที่นี่นะเป็นพวกปั๊มพวกอาหารอะไรพวกนี้เนาะผมก็จัดมา1ตัวนะครับสำหรับมังกรเงินนะครับ500 บาทนะ ก็ มองอยู่นานนะครับก็เลือกตัวที่ ไอ้นี่หน่อยเล่นน้ำหน่อยไม่อยู่นิ่งนะเพื่อนๆว่ายน้ำไปว่ายน้ำมารู้สึกว่ามันแข็งแรงก็เอาเนาะ แล้วก็ดูตาดูเกล็ดนะครับดูหาง แตกไหมครีบแตกไหม เกล็ดหลุดหรือเปล่านะครับตาใสอะไรอย่างนี้เนาะ ก็โอเคแล้วเนาะปากไม่ยื่นจนเกินไปนะครับหนวดอยู่ครบอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ ดูง่ายๆนะไม่ดูปลาซึมอ่ะแล้วก็อวัยวะครบถ้วน ก็โอเคนะครับประมาณ นี้เนาะ500 บาท ก็เป็นมังกรนะครับเล็กชนิดแรกๆเลยที่ผมเลี้ยงนะ เพราะราคามันถูกเพื่อนๆไซส์ 3.5 4 นิ้วเนี่ยประมาณ200 บาทเองที่สวนน่ะ ใครที่สนใจก็ ลองไปหาเบอร์ร้านพี่ก็ได้เนาะ มีเบอร์การส่งอยู่แล้วพิมพ์ไปใน Google นะครับชื่อร้านอยู่ตอนเริ่มคลิปเลย ที่จตุจักรเขาจะมีบริการส่งนะครับ แต่ว่าเราต้องเสียค่าส่งเองนะเพื่อนๆนะในการซื้อปลานะครับ ไม่ต้องมาที่สวนแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เนาะวันเดียวก็ถึงนะครับสำหรับใครที่มีปลาอยู่แล้วนะในดวงใจนะว่าอยากจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีเพจ Facebook นะครับขายเยอะแยะมากมายนะลองเข้าไปดูกันได้นะครับ เป็นเพจปลาสวยงามปลาแม่น้ำนะครับปลามังกร สวายเผือกนะครับตัวละ50 บาทครับเพื่อนๆนี่โอ้สวยๆเลย นี่เป็นแรดนะครับแรดเผือกอันนี้ ปลาตะเพียน นกแก้วนะครับ ตัวละ100นะครับอันนี้ สีสวยๆเลย ตัวละ800นะครับสำหรับออสการ์ไซส์ฝ่ามือนะครับ ผมก็เคยเลี้ยงนะครับดุดีเหมือนกัน Infinite นะครับอันนี้ เป็นปลาที่นิยมเลี้ยงนะครับเป็นเมดมังกรเนาะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับร้านทองเก้าเนาะใครที่สนใจก็ลองไปหาเบอร์ใน Google นะครับมีอยู่แล้วเนาะ ปลาแม่น้ำเยอะแยะมากมายเลยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ Red Tail Tiger นะครับ แล้วก็หมูอินโดก็มีนะครับที่นี่ นี่ alligator นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ไซส์กำลังสวยๆเลย ถูกมากๆเพื่อนๆพวกกระเบนก็มีนะเพื่อนๆนะโมโตโร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าไปนะก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูสวัสดีครับ